สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบกับจ่ากวางชาแนลนะครับ เป็นประจำทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาแกงผำนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ ใส่กันกับปากหนามนี่พี่น้อง ปากหนามเปื่อยพี่น้อง นี่ <laughs> นี่ เป็นตอนจะเขียวๆ เขียวเบิดถาดอรรถพี่น้อง เขียวเบิดทั้งเบิดข้างหลังก็เขียวเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้พี่น้องพิเศษแน่เพิ่มเติมแน่ก็เป็นแมงจีซอนเนาะพี่น้องเนี่ย แมงจีซอนครับพี่น้องครับ แมงจีซอน หมากมะระเอาล้อมรอบให้มันเกิดความสวยงามกับหมากพริกเนาะ มากับแจ่วหมากพริกผงพี่น้อง นี่แจ่วพริกผง ข้าวเหนียวข้างล่างพี่น้อง ผักแกล้มก็เอาวางไว้เป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง เพื่ออยากกะจับกินเลยเนาะ มา มาพี่น้องมา <laughs> โอ้ หมากไข่น้ำบ่ครับ เพิ่นว่า อ๋อ พี่น้องครับ อันลืมบอกไป อันผมไปซื้อมาจากอันเพจนะครับ เพจบ้านสวนหนูดีมั้งพี่น้องครับ ในเพจเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง ลองเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ หมากไข่น้ำเพิ่นเลี้ยงครับ เพิ่นเลี้ยงขายเนาะ สิเว้าดูบ่ได้เด้อพี่น้อง ทรงสีเขียว <laughs> มา เพิ่นคือจังบินหลายเนาะมึง ผักขาพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าหมากไข่น้ำมั้งพี่น้อง บางหม่องเนาะ แต่ว่าภาษาทางการผำบ่ ผำหรือหมากไข่น้ำ ลองซื้อเถอะพี่น้อง มีแต่แนวเขียวๆ พี่น้อง คันตามธรรมชาติคือสิบ่มีแล้วล่ะมั้งครับพี่น้องผำเนี่ย เพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นคือมาหลายแท้เนาะมื้อนี้ นัว นัวพี่น้อง นัว นัวครับ มาแมงจีกอม ผมว่ามันต้องมีสูตร <laughs> สูตรไล่ฝูงบินพี่น้องครับ <laughs> เคยเอาน้ำส้มสายชูแหละครับ แต่ว่าก็เอาบ่อยู่พี่น้อง <laughs> ได้ระดับหนึ่ง แค้นๆ พี่น้องครับ บ่ต้องใส่น้ำเลยครับ พี่น้อง คั่วต้มมันนี่จักหน่อยหนึ่ง ต้มสมุนไพรเฮาจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ บ่ต้องต้มโดนครับ มันสีดำครับ ถ้าต้มโดนสีดำ ลมเย็นมาแบบ แดดออกฮ่ม เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฮ่ม <laughs> มันหยังแล้วบาดพี่น้อง มันคือยังเที่ยงอยู่ คือยังช่วงเที่ยงๆ อยู่พี่น้อง คือยังบ่พักกันบ่ นั่น บู๊ย แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย ฝูงปิ่มก็หลายครับ จักว่ามาแต่ไส ทุกเทื่อคือบ่มี แมงจีซอนนี่ ถ้าแม่นบ้านเฮาเนาะ นี่เพิ่นยังไปไต่เอาอยู่ แบบเปิดไฟส่องเอานะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ที่เอามาเนี่ยเพิ่นก็เปิดไฟกัน เพิ่นนับเป็นโตเลยพี่น้อง จังใดเนาะ 50 บาทได้ 100 โตพี่น้อง เพิ่นนับโตขายพี่น้อง <laughs> อยู่นี่ทั้งเบิด 200 ตัว ก็เป็น 100 บาทนึง ใส่เปลือกบักกูดก็แซ่บเด้พี่น้องครับ เนี่ย เอาพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับ กะแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นสายเขียวเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นสายเขียวใส่กับหมากพริก หมากพริกผงครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับ เป็นอันอหย่างก็แมงจีซอนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมานั่งอยู่ใต้ต้น <laughs> นั่นอหย่างก็คือต้นก้ามปู ต้นจามจุรีบ่ ต้นสำสานะครับ เอิ้นหลายแบบเนาะ แล้วตั้งแต่พื้นที่ แล้วตั้งแต่หม่องที่เอิ้นเนาะ โอ้ มื้อนี้ทรงสิฝูงบินหลายแหน่จักนิดนึงเนาะ โอ้ ย้ายพื้นที่มา มื้อวานนี่คือจั่งบ่ค่อยมี ทุกมื้อก็บ่ค่อยมี มื้อนี้มามีหลายแหน่เนาะ บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นสนามดึกระเบิดของทหารมั้งครับ ยังบ่ได้ตัดอยู่พี่น้องครับ สนามดึกระเบิดเนาะ สนามข้างหลังนี่เนาะ แซ่บๆ กับจ่ากวางทุกๆ มื้อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมกับจ่ากวางมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจจ่ากวางโดนๆ เลยครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับจ่ากวางใหม่นะครับ จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องอีกมื้ออื่นนะครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ